แบบนี้เขาก็ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีหน่อ ขึ้นมาทดแทนนะครับ3หน่อนะครับ ใหญ่มาก
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับวันนี้ไร่เติมสุขจะพามาหาสาเหตุ ว่าทำไมอ้อยจึง แตก ตา เป็นหน่อ ขึ้นข้างลำต้นแบบนี้นะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือ ต้นอ้อยถูกแมลงศัตรูพืชนะครับ จำพวกหนอนกอนะครับกัดแทะนะครับนี่นะครับดูรู สังเกต นี่คือเขากัดแทะไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูที่ยอดของเขา พอกัดแทะ ถึงขนาดที่ ยอดเขาเน่าไปแล้วนะครับ ไส้ในเขาไม่มีละ เขาก็ไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้ เขาจึง แตกต้นใหม่ขึ้น ที่ข้างลำต้นของเขานะครับ ถ้า เกิด พบเห็นแบบนี้นะครับเราต้องตัดออกนะครับเรา ไม่สามารถเอาไว้คั้นน้ำได้แล้วก็ ต้นที่เขาขึ้นมาข้างลำต้นแบบนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะ เป็นลำใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้เราใช้คั้นน้ำได้เช่นกันเราต้องเอา เขาไปปลูกใหม่นะครับ แต่ ต้นเขาก็จะมีหน่อขึ้นมาทดแทนนะครับ เช่นหน่อนี้นะครับใหญ่มากเลย อันนี้ก็ขึ้นมา จากต้นนี้นะครับ แล้วก็นี่ขึ้นมาใกล้ผิวดินนิดนึงแล้วก็นี่อีกหน่อหนึ่งก็ขึ้นมา3หน่อนะครับ อย่างนี้เราตัดเลยครับ แล้วหน่อนี้เขาขึ้นมา อยู่บนผิวดินอย่างนี้เราก็ไม่เอาไว้นะครับตัดออกเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู ยอดของเขากัน นี่ครับ จะเห็นว่า เขาไม่มียอดแล้วครับเน่าหมดแล้วหนอนกินหมดแล้ว แบบนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แล้วนะครับ เราต้องตัดออก แล้วเราก็จะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะครับต้นเขา เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันครับ สำหรับต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ เขาจะแตก เป็นหน่อ ขึ้นมาข้างลำต้นเขาแบบนี้นะครับ สาเหตุก็โดนหนอนกอ กัดแทะทำลายเช่นเดียวกันครับดูว่าเขาไม่มียอดแล้ว แบบนี้เขาก็ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีหน่อ ขึ้นมาทดแทนนะครับ3หน่อนะครับ ใหญ่มาก มาทดแทนต้นของเขา เราก็ตัด ต้นเขาออกเลยครับ ตรงนี้นี่เขายังกินไม่ถึง ด้าน ไส้ในนะครับ แบบนี้เนี่ย อาจจะสามารถ ถอดยอดขึ้นมาได้อีกแต่ว่า ต้นเขาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ดูลำต้นที่เขาถูก หนอนกัดแทะ ไม่สามารถเอาไปคั้นน้ำได้นี่คือ รูที่หนอนเขาเจาะเข้าไป อย่างนี้นี่เขาน่าจะเป็นดักแด้เป็นตัวออกมาแล้วครับ เราก็เดี๋ยวเอาต้นเขาไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับ เรามาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ สังเกตว่า ยอดเขาจะ ไหม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับ จะ แค่แกนแบบนี้นะครับ อันนี้สันนิษฐานว่า เขาถูกปลวก นะครับ กัดกิน ด้านในของเขานะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่ครับ เห็นตัวปลวกเลยครับ นี่ครับ ปลวกกัดแทะกินเขา หมดเลย ไม่มีเนื้อเลยครับมีแต่เปลือก แบบนี้เราก็ต้อง ตัดออกมาทำลายเช่นกันครับ ตัดต้นเขาออกแล้วก็ส่วนที่ก็ตาเขายังดีเนี่ยสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ ส่วนปลวกเนี่ย เราก็จะใช้ วิธีใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ใช้ จำชื่อไม่ได้ละ
มีทาไลเซียม
สารชีวภาพเมทาไลเซียมนะครับ ราดรด เข้าไปที่ ปลวกเขาตอที่ปลวกกัดแทะนะครับเพื่อให้ปลวกเขาตายนะครับ หรือถ้ามีน้ำ แปลงไหนที่ทำระบบน้ำดีนะครับก็สามารถที่จะ นำน้ำแช่ร่องอ้อยนะครับ สักหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ปลวกเขาหนีไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาต้นเข้าไป เพาะชำต่อครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่เติมสุข ของเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ